ครับก็สวัสดีครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมา บอกผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ เหมือนคลิปที่บอก Seven Knights นะครับ ว่า Seven Knights หามาได้จากไหนบ้าง อันนี้ผมก็จะมาบอก วิธีการได้รับ อัศวิน4จักรพรรดินะครับผม โดย4จักรพรรดิตอนนี้ก็มีอยู่2ตัวนะครับผม ก็คือ เอสนะครับผม แล้วก็ซุนหงอคง ซึ่ง4จักรพรรดิมันเก่งอะเก่งพอๆกับ Seven Knights อะ เผลอๆเก่งกว่าอีกบางตัวนะครับผม
Oh my, you need some new items.
ก็วิธีแรกเลยครับ <laughs> ง่ายง่ายสุดเลยก็เนี่ยครับ สุ่มครับ จากใบเรียกอัศวินทั้งหลายนะ ไม่ว่าจะไปเป็นใบเรียกฟรี ใบเรียก เสียรูบี้250 50 30 หรือ 30 ค่าชื่อเสียงก็มีโอกาสได้นะครับผม แล้วก็พวกกล่องกิลที่ drop ใบเรียกอัศวินธรรมดานะครับผม จากหอที่ใบเรียกได้จาก รางวัลแบบสุ่มก็มีโอกาสได้นะ ก็อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับผม วิธีที่2ครับ คือการผสมอัศวินครับ บวก5 2ตัว แต่ผมไม่มีให้ผสมนี่นี่ ไหนนี่ นี่ครับผม
Nature is the law.
ผสมอัศวิน แต่ผมไม่ผสมนะ ก็มีโอกาสได้ครับ ผสมให้ได้4ดาวขึ้นไปนะ มีโอกาสได้ครับ แต่มีโอกาสได้น้อยมากครับ แต่ถ้าเทียบกับ Seven Knights แล้วอะ มีโอกาสได้มากกว่าเยอะเลยครับ
Congratulations. Your hero reached level
แล้วก็มาวิธีที่3ครับ ก็คือ เนี่ยครับ มันจะ drop ตามด่านนะครับผม ตอนนี้ก็มีแค่เอสตัวเดียวนะครับผมที่ drop ตามด่าน เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ map ของหงอคงก็จะมา มันก็จะมีให้ drop ตามด่านเหมือนกันนะครับ หงอคง ซึ่งมันจะมีบอกนะครับ พิมพ์ไปกดตรงที่วิธีได้รับเนี่ย ก็คือมันจะบอกว่าด่าน มูไลท์เนี่ยครับ เกาะแสงจันทร์นะครับ 85 ถึง 820 อะไรวะ ทำไมภาษาไทยมันเขียนว่า 83 ถึง 85 ภาษาอังกฤษมั่ววะเนี่ย น่าจะ 83 ถึง 85 นะครับผม เพราะว่าคนในกิลด์ผมก็ได้จาก 83 นะ เห็นคนในกลุ่มก็ได้จาก 83 บ่อยอยู่ ก็ 83 ถึง 85 นะครับผม ส่วนซุนหงอคงก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่รู้ตอนนี้นะ แล้วก็อีกวิธีนะครับ วิธีการที่4นะครับผม กระดานเรียกอัศวินนะครับ แต่ว่าผมเลือกลาเชลไงเพราะผมมีเอสแล้วอะ
Indicating.
เลเวล32แล้วด้วยขี้เกียจ ผมชอบลาเชลมากกว่า แล้วก็จะเอามาเผื่อในอนาคตเอามาตีบอสอะไรครับ จะได้ทำ32ไปก่อน เพื่อใส่อัญมณีได้มันจะโหดไปอีกขั้นนึงอะ โอเคนะ เดือนนึงจะเลือกได้ประมาณ30ครั้งนะ30ช่อง ถ้าเราเลือกครั้งต่อไปก็เสีย บีกับโทพาสครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีอันไหนอีกว่า แล้วก็รางวัลกิจกรรมต่างๆนะครับ อีเวนต์ต่างๆ ที่ อย่างเช่นไปดูงานหนังเนี้ย มีลุ้นซุนหงอคงนะครับผม ที่ตอนแรกแรกซุนหงอคงมันมาใหม่ๆก็จะมีนะครับ พวกกิจกรรมพวกนั้นแหละครับผม หรือว่าอาจจะในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆมามากมายนะครับ ที่แจก4จักรพรรดิ แล้วก็ ในอนาคตก็จะมี ให้แลกเปลี่ยนตัว Seven Knights 4จักรพรรดิอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีขึ้นตรงคอนเทนต์เนี่ย โอเคนะครับผม จากล็อกอินไม่มีนะ รางวัลล็อกอินนะไม่มี ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผม ถ้า มีวิธีเพิ่มอะไรก็ ขอประทานอภัยด้วย เพราะผม นึกไม่ออกจริงตอนเนี้ยครับ ก็วันนี้ก็คลิปก็มีแค่นี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ